สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ TAR Sport ช่วงหลังๆเหมือนมีอะไรแปลกๆ อาจารย์มูราตะและอาจารย์วันเหมือนมีความลับอะไรบางอย่างกับแฟนคลับอย่างพวกเรา และสิ่งที่น่าสงสัยอาจจะมีความเป็นไปได้กับการเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ทัตสึมากิร่างพระเจ้า ตรงนี้เป็นเพียงทฤษฎีที่พวกเราคิดกันเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้มีมูลความจริง แต่ก็มีอะไรทะแม่งทะแม่งออกมาแล้ว วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงประเด็นนี้ และบทในอนาคตที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างเวอร์ชั่นภาพสวยกับเวอร์ชั่นภาพห่วยของอาจารย์วัน พวกเราแฟนคลับวันพั้นแมนก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อน แล้วเราไปเริ่มพูดคุยกันเลยครับ ทัตสึมากิร่างพระเจ้ามีจริงหรือไม่ ไปเลย การต่อสู้ที่พวกเรารอคอยกันมานานแสนนาน การปะทะกันอย่างดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างระหว่างทัตสึมากิกับไซตามะในเวอร์ชันภาพสวย พวกเราเคยเห็นกันแล้วในฉบับของอาจารย์วันนะครับ ซึ่งมันเป็นภาพห่วยดูไม่ค่อยสนุก แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างสนุกนะอะภาพไม่สนุกแต่เนื้อเรื่องสนุก พวกเราเลยรอคอยกันนานแสนนานเหลือเกินครับ อยากจะเห็นการปะทะกันระหว่างสองคนนี้ในเวอร์ชันภาพสวย ที่ทำให้พวกเรานั้นจินตนาการภาพการต่อสู้ได้อย่างดุเดือดเร้าใจ มันทำให้พวกเรานั้นดูมังงะหรืออ่านมังงะได้สนุกยิ่งขึ้นครับ จากลายเส้นของอาจารย์มูราตะและการรอคอยนั้นก็สิ้นสุดลงแล้ว การปะทะกันระหว่างไซตามะกับทัตสึมากิณปัจจุบันเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่ แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่พวกเรานั้นเอะใจแล้วก็หาแม่งใจและแอบคิดกันครับ กับวันพั้นแมนเวอร์ชันภาพสวยน่าจะมีบทที่แตกต่างจากเวอร์ชันของอาจารย์วันเล็กน้อย หรืออาจจะมากในอนาคต และที่เป็นไปได้นั่นก็คือฉากการต่อสู้กันระหว่างทัตสึมากิกับไซตามะที่อาจจะมีการใส่เนื้อหาอะไรบางอย่างเข้ามา และสิ่งที่จะทำให้พวกเราดูการต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับทัตสึมากิได้สนุกยิ่งขึ้น นั่นคือการอัพพลังของทัตสึมากิให้ยิ่งใหญ่ตระการตามากขึ้น นอกจากอัพตรงนั้นให้มันใหญ่ขึ้น ตรงนั้นเดี๋ยวผมซูมภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวซูมภาพมากไม่ได้เดี๋ยวติดเหลืองถ้าแฟนคลับวันพั้นแมนสังเกตจริงๆนะ พวกเราก็จะเริ่มเห็นแล้วครับว่าอาจารย์มูราตะเริ่มอัพให้กับทัตสึมากิแล้ว น่ารักมาพูดถึงตัวละครที่แทบจะไม่มีบทในเวอร์ชั่นของอาจารย์วันนั่นคือพระเจ้าหรือสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า พระเจ้านั้นโผล่มาจริงๆจังๆในเวอร์ชั่นของอาจารย์มูราตะ ซึ่งก็เป็นอาจารย์วันนั่นแหละครับที่เป็นคนแต่งเนื้อหา ให้มันมีความแตกต่างจากเวอร์ชั่นเดิมหรือเวอร์ชั่น comic ของตัวเอง ถ้าหากเรามาเชื่อมโยงกันจริงๆก็มาหลายตอนแล้วด้วย มีการมอบพลังให้กับพวกมนุษย์ประหลาดน่าจะประมาณ 20 ปีที่แล้ว และหนักข้อเข้าเรื่อยๆ เมื่อประมาณ 3 ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ หลังจากที่มันค้นพบบางสิ่งบางอย่าง หรือมีบางสิ่งบางอย่างนั้นทำให้มันต้องเผยตัวตนให้เร็วที่สุด อาจต้องการที่จะมาสกัดกั้นสิ่งมีชีวิตนี้นะครับที่แข็งแกร่งเวอร์วังอลังการงานสร้างยิ่งกว่ามันนั่นคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าไซตามะนั่นแหละครับมันจะแข็งแกร่งไปไหนบักไปไหนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันกลับมาที่พระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวของพระเจ้าเองเนี่ยร่างกายของพระเจ้าเนี่ยอาจจะถูกสกัดกั้นจากกลุ่มพิทักษ์จักรวาลก็เลยมาไม่ได้แบบเต็มรูปแบบ แต่ก็มาในลักษณะของการมอบพลังให้กับสิ่งมีชีวิต เพื่อมอบพลังและยืมมือพวกเขาทำลายโลกใบนี้ซะและอาจจะเป็นการทำลายสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าไซตามะศัตรูอันร้ายกาจของพระเจ้าก็ได้ครับ ตรงนี้ผมก็ ไม่ฟันธงนะแต่ผมก็แอบคิดประมาณนี้ครับเนื้อหาคงมาประมาณนี้คงกลัวไซตามะแบบสุดๆแล้วครับนะช่วงเวลานี้เพราะว่าไซตามะนั้นกลายเป็นตัวบั๊กแบบเต็มรูปแบบแข็งแกร่งเลิกเกินเกินขีดจำกัดไปแล้วไร้ขีดจำกัดไร้คู่ต่อกรไปแล้วครับเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมผมคิดว่าไซตามะเป็นศัตรูของพระเจ้าพระเจ้านั้นมอบพลังให้กับเหล่ามนุษย์ประหลาดและเหล่ามนุษย์ประหลาดเหล่านั้นก็โดนไซตามะจัดการขิดหรือตุยไปเพราะฉะนั้นตัวของพระเจ้าเองก็คงจะรู้แล้วครับว่าคนที่จัดการกับพวกมนุษย์ประหลาดที่ตัวเองมอบพลังให้คือไซตามะรวมไปถึงกาโร่ด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากไซตามะไม่ใช่ศัตรูของพระเจ้าพระเจ้าทำไมไม่มอบพลังให้กับไซตามะไปเลยล่ะ ตรงนี้ก็แทบจะเฉลยกันอยู่แล้วครับว่าไซตามะนี่แหละคือศัตรูของพระเจ้าพระเจ้ามอบพลังให้กับเหล่ามนุษย์ประหลาดเพื่อจะจัดการไซตามะนั่นแหละครับแทบจะโยงมาประมาณนี้แล้วนะจริงๆนะเพื่อนๆคิดตรงกันก็กด1นะครับถ้าหากเพื่อนๆคิดเห็นไม่ตรงกันก็กด2แล้วกันผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรหรืออาจจะคอมเมนต์ว่าอาจจะมีประเด็นอื่นก็ได้นะครับตรงนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะซึ่งถ้าโยงกันจริงๆนะครับถ้าหากมีศัตรูคนไหนที่สามารถต่อกรกับไซตามะได้พอรับมือกับไซตามะได้พระเจ้าก็จะแทรกซึมเข้ามาและมอบพลังให้ตัวของทัตสึมากิเองพระเจ้าก็เคยมอบพลังให้ครั้งหนึ่งแล้วครับแต่โชคดีเหลือเกินที่บราสนั้นมาสกัดกั้นเอาไว้ทันแต่ก็มีโอกาสเป็นครั้งที่2เช่นเดียวกันนะถ้าตัวของทัตสึมากิเองรู้ตัวว่าไม่สามารถสู้กับไซตามะได้แถมทิฏฐิในตัวของทัตสึมากิอยากเอาชนะไซตามะอยู่แล้วการที่จะมีใครสักคนหนึ่งมามอบพลังเวอร์วังอลังการงานสร้างให้กับทัตสึมากิเพียงแค่จะจัดการกับไซตามะก็พอเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับและตัวของพระเจ้าเองก็อยากจะแทรกซึมมอบพลังให้กับสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเพื่อต่อกรกับไซตามะอยู่แล้วตรงนี้เป็นการมโนตรงนี้เป็นทฤษฎีเท่านั้นนะแต่เพื่อนๆแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศไทยเองก็เริ่มคิดแบบนั้นแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวของพระเจ้าเริ่มมาแทรกแซงคนที่สามารถต่อกรกับไซตามะได้หรือคนที่สามารถยืนหยัดไม่โดนไซตามะตบตู้ภายในหมัดเดียวหรือตบตู้สลบหรือตายไปในหมัดเดียวเนี่ยพระเจ้าจะรีบมอบพลังให้ทันทีครับตรงนี้ก็แอบสังเกตอยู่นะกลับมาที่การต่อกรกันระหว่างไซตามะกับทัตสึมากินะครับจะไม่พูดถึงพระเจ้าแล้วเนาะพูดถึงเขาเนี่ยสงสารเหลือเกินนะที่มีคู่ต่อกรเป็นไซตามะเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไซตามะนี่ขิดทุกตัวตุยทุกคนฮะกระแสในการต่อสู้กันระหว่างทัตสึมากิกับไซตามะกระแสเรื่องทัตสึมากิร่างพระเจ้าก็เริ่มมีการพูดคุยกันในวงนอกนะครับของแฟนคลับและตัวของอาจารย์มุรตะเองพักหลังๆเนี่ยไม่ค่อยโพสต์เกี่ยวกับฉันวาดรูปเกี่ยวกับต้นฉบับเพราะปกติเนี่ยก็จะโพสต์ว่าฉันวาดรูปเกี่ยวกับต้นฉบับได้กี่หน้ากี่หน้าตรงนี้ก็จะทำให้เรารู้ทันทีครับว่าอาจารย์มุรตะกำลังตามบทของอาจารย์วันอยู่แต่ช่วงหลังๆเนี่ยหรือว่าตอนที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์มุรตะยังไม่ได้มีการโพสต์แบบว่าฉันตามต้นฉบับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้เหลือเกินครับที่อาจารย์มุรตะและอาจารย์วันอาจจะมีบทใหม่เข้ามาเซอร์ไพรส์พวกเราในตอนหน้าเลยซึ่งการเพิ่มบทใหม่เข้ามาของอาจารย์มุรตะและอาจารย์วันนั้นหลายๆคนก็ชื่นชอบหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบนะเพราะว่าเนื้อหามันขยายออกไป เนื้อหามันยืดยาวแต่ผมว่าการที่เพิ่มเนื้อหามาแบบนี้มันมีที่มาที่ไปและมันทำให้พวกเรานั้นรู้สึกอินและก็ตื่นเต้นกับวันพันแมนมากขึ้นครับเรื่องราวเกี่ยวกับทัตสึมากิร่างพระเจ้านี้ผมขอจบแค่นี้แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ผมอาจจะมาพูดทิ้งท้ายเล็กน้อยครับนั่นคือเนื้อหาในฉบับของแฟนแม็กไซตามะปะทะพระเจ้ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมเริ่มสังเกตแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมบทมันเหมือนอาจารย์วันเป็นคนแต่งเองเลยรู้สึกว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาแต่งเนื้อหาเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกับอาจารย์วันเหลือเกินครับยิ่งอาจารย์วันแต่งเนื้อหาใหม่ให้กับอาจารย์มูราตะนั้นมีความคล้ายคลึงกับฉบับแฟนเมคนั้นมากๆก็เลยมีแฟนคลับหลายคนคิดว่าในตัวของอาจารย์วันอาจจะมีการพูดคุยกับแฟนคลับคนนั้นแล้วก็มีการเอาเนื้อหาที่มันสนุกมากๆของฉบับแฟนคลับนะครับมาปรับเปลี่ยนมาปรับใช้หรือแม้แต่กระทั่งมาดัดแปลงเล็กๆน้อยๆครับพวกเราเหล่าแฟนคลับวันพันแมนก็เริ่มมีความรู้สึกว่าในฉบับแฟนเมคมันเหมือนฉบับจริงจังเลยตรงนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับนี่ขายคลิปของตัวเองอีกแล้วนะเพื่อนๆลองไปดูในฉบับแฟนเมคก่อนนะครับที่เขาแต่งเอาไว้จนจบนะครับนั่นคือจบแล้วนะโคตรจะสนุกเลยแล้วเพื่อนๆก็มาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะส่วนเพื่อนๆถามผมว่าอาจารย์วันไปเอาฉบับของแฟนเมคมาแต่งหรือเปล่าตรงนี้ถ้าให้ผมตอบจากใจเลยนะผมตอบว่าไม่ครับไม่มีทางด้วยเพราะตัวของอาจารย์วันมีความสามารถในการแต่งเนื้อหาสุดๆอยู่แล้วครับผมเชื่อมั่นและเชื่อใจในตัวของอาจารย์เพราะฉะนั้นผมไม่เคยคิดเลยครับว่าอาจารย์จะไปเอาฉบับแฟนเมคมาใช้เป็นของตัวเองแต่ก็มีแฟนคลับหลายๆคนคิดอ่ะผมก็เล่าให้ฟังเฉยๆแล้วก็ขายคลิปของตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับลองไปดูนะสนุกเหมือนกันส่วนในฉบับของแฟนเมคที่มันเหมือนกับฉบับจริงมากๆเนี่ยในตัวของฉบับแฟนเมคเองเอาต้นฉบับไปดัดแปลงเอาเนื้อหาเอารูปร่างของพระเจ้านั้นไปดัดแปลงแล้วก็เขียนเรื่องราวออกมาใหม่มโนขึ้นมาใหม่แล้วมันดันสนุกครับเป็นที่นิยมก็เลยได้รับความนิยมอย่างมหาศาลจากเหล่าแฟนคลับวันพันแมนครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ร่ำรากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่นั่งฟังกันจนจบและพูดคุยกันครับ